ผ้าห่มผืนเดียวสำหรับห้าชีวิต คืนที่แม่ยอมหนาวเพื่อให้ลูกทั้งสี่ได้อุ่น วันนี้ลูกทั้งสี่คนประสบความสำเร็จในชีวิต บ้านไม้เก่าหลังเล็กในชนบท แม่สมใจอายุ สี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่กับลูกทั้งสี่คน ลูกชายคนโต สิบหก ปี ลูกสาวคนรอง สิบสี่ ปี และฝาแฝดอายุ สิบ ขวบ สามีทิ้งไปตั้งแต่ลูกคนเล็กยังไม่ขวบ ทิ้งไว้แต่หนี้สินกับบ้านที่เกือบพัง หลังคารั่วทุกฤดูฝน ฝาบ้านทะลุหลายจุด ลมหนาวพัดผ่านได้ทุกช่อง แม่สมใจรับจ้างซักผ้าให้บ้านคนรวยในหมู่บ้าน วันละร้อยบาท บางวันไม่มีงาน ต้องขายของป่าที่หาได้ ผักหวาน หน่อไม้ เห็ด เพื่อให้ลูกได้กินข้าว คืนที่หนาวที่สุดของฤดูหนาว อุณหภูมิลงถึง สิบสอง องศา มีผ้าห่มผืนเดียวที่ต้องแบ่งกันห้าคน ผ้าห่มผืนนั้นบางจนเห็นอีกฝั่ง แต่เป็นสิ่งเดียวที่พอมีความอบอุ่น ทุกคืนแม่จะให้ลูกทั้งสี่นอนชิดกัน คลุมผ้าห่มให้มิด ส่วนตัวเองจะนอนกอดลูกไว้ด้านนอก ปล่อยให้ความหนาวกัดกร่อนร่างกาย แต่ไม่เคยบ่นสักคำ บางคืนลูกคนเล็กจะดึงผ้าห่มให้แม่ แต่แม่จะยิ้มแล้วดึงกลับไปคลุมให้ลูก บอกว่า แม่ไม่หนาวหรอกลูก แม่อุ่นแล้ว วันหนึ่ง พี่แดงเพื่อนบ้านเห็นภาพนั้นเข้า แม่กับลูกนอนกอดกันใต้ผ้าห่มผืนเก่าขาด เธอน้ำตาไหลด้วยความสงสาร พี่แดงเดินเข้ามาหาแม่สมใจ พี่โสมมาช่วยงานร้านข้าวต้มของฉันตอนกลางคืนไหม วันละสามร้อย มีข้าวกินด้วย เอาไปกลับให้ลูกได้ แม่สมใจรับปากทันที ไม่เกี่ยงงานหนักเบา ล้างจาน เช็ดโต๊ะ ยกของ ทำทุกอย่างที่พี่แดงบอก กลับบ้านตีสาม นอนแค่สามชั่วโมง ตื่นมาทำข้าวให้ลูกกิน ส่งไปโรงเรียน ลูกคนโตเห็นแม่ทำงานหนัก จึงตื่นเช้ามาช่วยแม่ทำข้าวเหนียวหมูปิ้งไปขายหน้าโรงเรียน ลูกสาวคนรองช่วยแม่ซักผ้า ฝาแฝดช่วยกันหาผักป่าไปขายตลาด ทุกคนในครอบครัวร่วมแรงร่วมใจ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นทีละนิด จากวันละร้อยเป็นวันละสี่ร้อย ห้าร้อย มีเงินซื้อผ้าห่มใหม่ได้อีกสองผืน สิบห้า ปีผ่านไป ภาพวันนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ลูกชายคนโตกลายเป็นวิศวกรโยธา ลูกสาวคนรองเป็นครูโรงเรียนรัฐบาล ฝาแฝดคนพี่เป็นพยาบาล คนน้องเป็นนายตำรวจ แม่สมใจอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ยังคงซักผ้าอยู่ที่เดิม แม่ครับ ผมกับน้องๆ มีของขวัญให้แม่ ลูกชายคนโตยื่นกุญแจบ้านใหม่ให้แม่ บ้านสองชั้นสีขาวหลังใหญ่ มีห้องนอนให้แม่ที่อบอุ่น มีผ้าห่มขนเป็ดหนานุ่ม มีเครื่องทำความร้อน ทุกอย่างที่แม่ไม่เคยมี แม่สมใจร้องไห้โฮ กอดลูกทั้งสี่แน่น ลูกเอ๋ย แม่ภูมิใจในตัวลูกทุกคน ผ้าห่มผืนเก่าขาดที่เคยคลุมห้าชีวิต ถูกใส่กรอบแขวนไว้ในบ้านใหม่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงวันเก่าๆที่ผ่านมา ลูกทั้งสี่ร่วมกันก่อตั้ง มูลนิธิผ้าห่มผืนเดียว แจกผ้าห่มให้ผู้ยากไร้ทุกฤดูหนาว ช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ลำบากเหมือนแม่ของพวกเขาในอดีต พี่แดงเพื่อนบ้านที่เคยช่วยเหลือ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ แล้ว ยังจำวันนั้นได้ดี ฉันไม่เคยเห็นความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่เท่านี้มาก่อน เธอยอมหนาวเพื่อให้ลูกอุ่น ยอมหิวเพื่อให้ลูกอิ่ม ทุกปีในวันแม่ ลูกทั้งสี่จะพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่แม่สมใจจะขอไปแจกผ้าห่มให้คนยากจนแทน ความสุขของแม่คือการเห็นลูกมีความสุข และการช่วยเหลือคนที่ลำบากเหมือนเราในอดีต แม่สมใจยิ้มอย่างอบอุ่น ผ้าห่มผืนเดียวที่เคยคลุมห้าชีวิต วันนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับพัน ได้มีผ้าห่มอุ่นๆในคืนที่หนาวเย็น เพราะความรักของแม่อบอุ่นกว่าผ้าห่มทุกผืนในโลกนี้ และไม่มีคืนไหนที่แม่จะยอมให้ลูกหนาว ถึงแม้ตัวเองจะสั่นด้วยความเย็นก็ตาม